เมื่อใส่ยาง IRC IZ-Radial ไปแล้ว ระหว่าง Forza สามร้อยห้าสิบ X-Max และ Zontes รถตัวไหนจะใช้งานได้ดีกว่ากัน ไปดูในงานนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสมาทดสอบยางที่ได้รับการเปิดตัวใหม่ อย่างยาง IRC IZ-Radial ซึ่งยางตัวนี้จะเป็นยางสำหรับรถ Big Scooter Class สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ซีซี ดังนั้นในสนามทดสอบวันนี้จึงมีรถครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น X-Max Forza สามร้อยห้าสิบ หรือ Zontes ก็เนื่องจากว่าผมยังไม่เคยขี่ Zontes ตัวนี้มาก่อนนะครับ ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยก็เลยถือโอกาสในการทดสอบทั้งตัวยางและตัวรถไปเลยในทีเดียวกัน ซึ่งตัวยางตัวนี้นะครับก็จะได้รับการออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกับที่ใช้ในสนามแข่งนะ พร้อมกับวัสดุพอยาลามิดซึ่งเป็นวัสดุชนิดเดียวกับที่ใช้ในเสื้อเกราะกันกระสุนทำให้โครงสร้างของตัวยางมีความแข็งแกร่งทนทาน แต่กลับมีน้ำหนักที่เบา ซึ่งแน่นอนว่าการที่รถของคุณเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาขึ้น ย่อมทำให้การขับขี่เนี่ยสามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่วงการขับขี่บนความเร็วสูง ช่วงทางตรง หรือทางโค้ง ซึ่งในจังหวะที่ผมเลี้ยวโค้งเนี่ยจะเห็นว่าตัวยางเนี่ยสามารถเกาะได้อย่างหนึบเลยนะครับ คือเวลาแบนรถเลี้ยวเนี่ยจะไม่มีอาการลื่นหรือแฉลบให้เห็นเลยนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ ในจังหวะที่กลุ่มเนี่ยเริ่มเพิ่มความเร็วนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยขับขี่ตาม X-Max ด้วยความเร็วพอๆกันนะ และเข้าโค้งเลี้ยวองศาพอๆกันนะครับ แต่จะพบว่ารถ Zontes นะ เกิดอาการนี้ขึ้นครับ คือเป็นอาการที่ช่วงล่างเนี่ยมันลงไปคูดพื้นครับทำให้แทนที่ยางหลังอ่ะจะสัมผัสกับพื้น กลายเป็นช่วงล่างไปสัมผัสแทน ตรงนี้เนี่ยเกิดอาการแฉลบเหวอมากเลยนะครับ เรียกว่าแบบแฉลบเกือบล้มอ่ะผมเอาขายันพื้นอ่ะแต่ในขณะเดียวกันก็จะเห็นนะครับว่า X-Max ข้างหน้าเนี่ยสามารถแบนเลี้ยวไหลผ่านโค้งไปได้แบบชิวๆเลย ดังนั้นผมจะคิดว่าตัวยางเนี่ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ คือเราน่าจะสามารถแบนรถไปได้อีกนะ ถ้าเกิดว่ารถไม่เกิดกับการท้องติดซะก่อนนะครับ ผมจึงได้ไปลองใน Forza สามร้อยห้าสิบ กับ X-Max ครับ ก็พบว่าเราสามารถแบนรถได้มากขึ้นจริงๆนะฮะ ซึ่งเป็นการแบนแบบหนึบๆเลยนะครับ การเข้าโค้งของ X-Max และ Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยทำได้ดีและสนุกกว่าครับ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะว่ายางรุ่นนี้ใช้ compound ระดับพรีเมียม มีหน้าสัมผัสยางที่กว้างกว่า และสม่ำเสมอทำให้สามารถยึดเกาะถนนได้ดี แถมยังมอบระยะเบรกที่สั้นลงด้วย มีความนุ่มนวลในการขับขี่ และยังทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้เลยครับว่ายางตัวนี้จะตอบโจทย์ทั้งนักขี่สาย touring และคนที่ใช้ขับขี่ในชีวิตประจำวันได้ดีอย่างแน่นอนครับ